กาชาสงครามเลือดพันปีเซนิซัมมอน Inhumans นะครับ ไป เฮ้ย มาว่ะ step แรกดดีใจกับผมด้วยนะ
戦争なんて始めた瞬間からどっちも悪だよ。
โอ้โห ไม่ใช่ ไอตัวนี้รูเลตเนาะรูเลต อารานิโคเหมือนกับ อิจิโกะ เอ่อเก้าปีเหรอ ไม่เหมือนคล้ายๆครับอิจิโกะเก้าปีเนี่ยจะเป็นลิงก์ทีมเนาะทีมปาร์ตี้อ่าตี skill หรือว่าตีแรงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารานิคุเนี่ยจะเป็นตีปกตินะครับทีมทั้งทีมเนี่ย ขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคล้ายๆกันนะครับ โอเค step แรกนะครับก็ถือว่าดีนะครับได้ห้าดาวมานะครับแต่ว่าหลุด rate แล้วก็ เป็นตัวละครที่มีแล้วด้วยนะครับ ปฏิเสธ อ้าว เสียงเพลงดังไปบอกกันด้วยนะครับ น่าจะเงียบ โอ้โห ไปอย่างรวดเร็วนะครับ step ที่สี่แล้ว มาว่ะ เฮ้ย
お前たちの抱く希望も未来もすべて私のこの手で砕いてやろう。
ไม่ใช่ ยาวด้วยนะโยบักนะครับมีเยอะมีเยอะแล้วด้วยนะครับ
こんなもんにやられやがったのか、
เฮ้ย ใครวะ
あのバカ！
ไม่ใช่ เคนเซนะครับมุกุรามะเคนเซนะครับก็มีแล้วเหมือนกันนะครับตอนนี้ตีกิลฮอลโลนะครับ ตีปกติเนาะ สีแดงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่ step ที่ห้านะครับการันตีนะครับ มา คือตัวละครใหม่ๆนะครับตั้งแต่ต้นปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยก็จะขึ้นซับเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ
こんなもんにやられやがったのか、あのバカ！
เฮ้ ทำไมผมไม่จำ <laughs> เพิ่งได้ไปเมื่อกี้ คือถ้าเป็นถ้าขึ้นซับเป็นภาษาไทยเนี่ยแสดงว่าเป็นตัวละครเก่านะครับเออ ไป การันตีนะเฮ้ย มาสิเฮ้ย จังหวะนี้ กี่ตัวแล้ววะ โอ้โหห้า step แรกนะครับเป็น หลังตู้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะ step ที่หกนะครับ อินุเอะนั่นไง ปฏิเสธจ้ะ
隊長が戻ってくる前に終わらせるぞ。
โอ้ อากรนะครับอันนี้ก็หลุด rate นะครับตัวนี้เป็นตัว drop น้ำหอม ขออนุญาตกดข้าม นั่นไงง่ายๆเลยนะครับ step ที่เจ็ดแล้วนะครับ แหม โอ้โหน่าจะเงียบ อือหือ ไม่รู้ว่าเขาปรับใหม่หรือเปล่าแต่เมื่อเมื่อก่อนนะครับ ผีเสื้อตัวเดียวเนี่ยยังได้ลุ้นปฏิเสธนะแต่ระยะหลังเนี่ยตัวเดียวเนี่ยแทบจะกดข้ามได้เลยนะครับ มา อาจจะมีเสียงหมาแทรกเข้าไปนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับมันชอบหอนตอนที่ผมเปิดกาชา โอ้ มันมีตัวเมียตกไข่นะครับประจำนะครับทุกสิ้นเดือน step ที่เก้าแล้ว มา เสียงใหม่ๆ
私と隊長に任せておきなさい。
โอเคโอเค เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้มีแล้วนะครับสังหารอารันคาแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ไอตัวใหม่เนี่ยมันต้องสีผิวช็อกโกแลตนะครับน่าจะโดนพลังของ G Cell นะครับอยู่ในสภาวะ ไอหรือเปล่าวะซอมบี้อะไรสักอย่างผีดิบนะครับ ไม่ใช่เว้ย <laughs> ดีใจ ไม่ใช่นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับขอบคุณที่แวะมานะครับ เดี๋ยวจบนี้ก็จะมีลง raid boss กันสักหน่อยนะครับ อือหือ เก้า step แล้วนะครับยังไม่ได้นาตู้ step ที่สิบนะครับ step ที่สิบนะครับ อ่าสิบ step สำหรับผมนะถ้าได้หน้าตู้สักหนึ่งตัวเนี่ยก็ถือว่าไม่เกลือนะครับ นะวันนี้ผมกับ โกนะครับใครจะเกลือกว่ากันการันตีนะครับ มาเสียงใหม่ๆ
邪魔をするなら容赦はしねえ。
โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยไอ้โก เราเราดวงเหมือนกันวะ โกโกเปิดไปสิบเอ็ดใช่ไหมได้โทจิโร่เหมือนกันใช่ไหม เออวะสงสัยจะคล้ายกันนะครับ เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
逃げき決殺。
อาจจะมีแถมนะครับอาจจะมีอีก
お前たちに抱く希望、
ไม่ใช่ ข้ามไป
未
เฮ้ย โอเคแล้วนะได้หน้าตู้มาแล้วนะครับโอเคแล้วดีแล้วนะครับอยากได้เพิ่มนะครับหน้าตู้มายุริก็ดีนะครับ รันงีคุก็ได้นะครับโอเคนะครับ ดูซิว่า step ที่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าออกเนี่ยคือดวงเราเท่ากันนะโกนะ ปฏิเสธเอ้า ไม่มี โอเคนะครับเราจะไปถึง step ที่สิบห้านะครับ รันนิคุเนี่ยอยากได้มากๆ โอ้โห เงียบไป สิบสาม อ้าวนะครับ เฮ้ย สิบสามมา
私は幻竜祭殿のある限り
ไม่ใช่ ขึ้นภาษาไทยเนี่ยไม่ใช่แล้ว
右腕としてお使いす。
หลุดเลทนะครับน่าจะเก่าด้วยอือนะครับซาซากิเบะโจจิโร่ step ที่หกเจ็ดแปดไม่ได้อะไรเลยเหมือนพี่อ่ะเออเหมือนกันใช่ไหมเอ๊ะทำไมดวงเราเหมือนกันมา เอ้ย อะไรวะ ไม่ได้อ่า ไม่ได้เสียใจมากนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้ครบรอบแล้วนะครับใกล้ครบรอบ สิบปีสิบปีน่าจะเก่งมากๆนะครับ สิบสี่นะครับ step ที่สิบสี่แล้วนะครับ เฮ้ยมาว่ะ สักทีเถอะ
こんなもんにやられやがったのか、
ไม่ใช่
あのバカ！
โอ้โห มันออกมากี่รอบเนี่ยสามใช่ไหม ทำไม ห้าทับห้าแล้วมั้งตัวนี้ ทำไม ทำไมฉันจำเสียงแกไม่ได้วะ
姿は変わっても
ฮะ
クインシーの誇りは決して変わらない。
โอ้ หลุดเลทเป็นตัวละครครบรอบเจ็ดปีนะครับ จำได้ว่าเป็นเสียงอิชิดะนะแต่นึกอยู่ว่ามันตัวไหนนะครับ เอ้ยหลุดหลุดเลทเป็นตัวครบรอบเลยอะทำไมไม่หลุดเลทเป็นเป็นอ่าครบรอบเก้าปีวะ เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเฮ้ย แป๊บหนึ่งทำไมโอเคโอเค
私と隊長に任せておきなさい。
เอา ผมผมจำเสียงผมจำเสียงได้แต่
すべては精霊帝のためにだよ。
โอเค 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 เยี่ยม step นี้เยี่ยมเลยนะครับ โอเคนะครับได้มายูรินะครับเป็นตัวใหม่มานะครับโอเคโอเคนะครับ ดวงกลางๆค่อนข้างดีนะครับดูที่ step ที่สิบห้านะครับสุดท้ายของ การเปิดกาชารอบนี้แล้วนะครับ ดีใจกับตัวเองด้วยนะครับ มา ตอนนี้คุ
うなれ、ハイネコ。
เยี่ยว โอ้ครบว่ะ เป็นไปได้เป็นไปได้ นะครับเป็นไปได้ คือผมผมชอบพูดบ่อยๆนะครับว่าการได้ครบสามตัวหน้าตู้สำหรับผมเนี่ยมันยากซึ่งมันก็ยากจริงนะครับแล้วก็ สามสี่ ตู้ก่อนเนี่ยผมก็ได้ครบทั้งตู้เลยทั้งหน้าตู้หลังตู้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตู้ที่ห้า นะครับตั้งแต่เล่นเกมมาสามปีกว่านะครับที่ได้ ครบสามตัวหน้าตู้นะครับโอเคนะอิจฉากันละสิไปต่อ พอใจแล้ว เฉยๆแล้วตอนนี้ไม่ลุ้นแล้วไม่ตื่นเต้นแล้วโอเคจบนะครับได้ครบหน้าตู้ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่แวะเข้ามานะครับจบแล้วนะครับสำหรับการเปิดกาชาเจอกันอีกทีก็เป็น อ่าสำหรับเกมนี้นะเกมอื่นก็ก็ก็เล่นแต่ว่าไม่ได้ stream อ่าปลายเดือนมิถุนายนนะครับก็ทายไม่ถูกนะครับรอบที่แล้วผมทายว่าวันนี้จะเป็น เทศกาลนะครับแต่ว่าเป็นพันปีก็ก็โอเคนะครับ มิถุนายนนะครับ ปลายเดือนก็น่าจะเป็น เทศกาล <laughs> มันต้องถูกบ้างแหละ โอเคนะครับหลังจากนี้เราก็จะ